ไปทำดั้งใหม่หมายถึงดั้งรถนะ ก็คืออักษร F O R D มาพร้อมกับไฟ mini light เอาชุดโช้คก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะเอามาใส่ทีเดียวกัน ทรงสุลต่านมันต้องเอาให้สุดครับผมอันของประตูนี่นะ เราจะไม่เห็นสีเดิมเลยนะ แม้แต่ขอบตรงนี้นะครับ เราจะไม่เห็นสีเดิมที่เป็นสีเหลืองนะ มีมาอีกแล้ว ทรงสุลต่านที่เต็มกับ EVEREST WILDTRAK สีเหลืองคันนี้อ่ะไม่ต้องตกใจที่เห็นรถเป็นสีเทาเพราะลูกค้าเนี่ยทำเป็นสีเทาแรปเตอร์ทั้งคันนะครับทั้งภายนอกและภายใน เดี๋ยวเราค่อยมาดูงานสีเนียนๆกิ๊บๆคันนี้อีกทีหนึ่งอย่างแรกเลยคือลูกค้าไปทำดั้งใหม่หมายถึงดั้งรถนะ ก็คืออักษร F O R D มาพร้อมกับไฟ mini light อักษร F O R D เนี่ยลูกค้าเลือกทำเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ใส่คางล่าง ใส่บั้นท้าย ใส่ตัวปีกหลังนะครับทำสีเทาทั้งคัน แล้วก็ทำสีชุดแต่งด้วยจากสำนักแต่งวิกเตอร์นะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยลูกค้าเลือกใส่คิ้ว ขนาด สาม นิ้วทำเป็นสีดำเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลย แล้วจับล้อของเวสขนาด ยี่สิบ หน้า เก้า หลัง สิบ นะ มาใส่หล่อๆแบบนี้ ลายเวสนี่ไม่ซ้ำใครแน่นอน รัดด้วยยางโตโยไท Open Country อาร์ ที ขนาด สองเจ็ดห้า ห้า ห้า อาร์ ยี่สิบ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยจองชุด Brembo ไปแล้วนะ ชุดเบรกแล้วก็ชุดโช้ค เพราะว่าลูกค้าอยากได้ชุดโช้คที่เป็นชุดโหลดนะครับ ก็เลยต้องรอของที่เป็นชุดโช้คก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะเอามาใส่ทีเดียวกัน ทรงสุลต่านมันต้องเอาให้สุดครับผมอ่ะคราวนี้ เรามาดูว่าลูกค้าเนี่ยทำสีคันนี้แล้วสีมันเนียนยังไง นี่เลยนะ พอเปิดประตูมาปุ๊บ ด้านตัวสันของประตูนี่นะ เราจะไม่เห็นสีเดิมเลยนะ แม้แต่ขอบตรงนี้นะครับ เราจะไม่เห็นสีเดิมที่เป็นสีเหลืองนะคันนี้เลย ก็คือทำตัว body ทั้งภายนอกและภายในเสา A B C D เนี่ยเราเห็นเห็นเลยนะทำกันเต็ม steam เลยงานเนียนๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับฉ่ำๆเลย และจุดสังเกตเลยนะครับ ที่เขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดก็คือฝาครอบถังน้ำมัน นี่ฝาครอบถังน้ำมันเนี่ยก็ทำสีเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยทั้งภายนอกและภายในนะครับโอเค ลูกค้าท่านไหนนะครับ ถ้าสนใจเนี่ย อยากเป็นเจ้าของรถทรงสุลต่านแบบนี้นะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปก่อนคลิปหน้าทำคันไหนแต่งเต็มจัดทรงแบบไหนหล่อๆอีกเนี่ย เดี๋ยวเรารอมาติดตามชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไม่